โจอัน เมียร์ยอมรับว่ายังเร็วเกินไปที่ฮอนด้าจะกลับมาคว้าชัยชนะใน MotoGP อีกครั้ง พร้อมย้ำว่าจำเป็นต้องสร้างความมั่นคงให้ได้ก่อนจะตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้น ฮอนด้ากลับมาโชว์ฟอร์มดีในฤดูกาล 2025 หลังผ่านช่วงเวลาย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ โดยศึกมาเลเซียนกรังปรีช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือเป็นการขึ้นโพเดียมครั้งที่ 4 ในซีซั่นนี้ บนตารางคะแนนผู้ผลิตฮอนด้ามี 266 คะแนน มากกว่าปีที่แล้วถึง 3 เท่า และยังแซงยามาฮ่าขึ้นมาได้สำเร็จ ขณะเดียวกันก็ลดช่องว่างกับคู่แข่งจากยุโรปได้อย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามมียอมรับว่ายังมีหลายจุดที่ฮอนด้าต้องพัฒนาในรถแข่ง RC213V และเมื่อถูกถามว่าเมื่อไหร่จะลุ้นชัยชนะครั้งแรกกับฮอนด้าเจ้าตัวตอบว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก่อนจะเริ่มวิ่งเราต้องหัดเดินให้ได้ก่อน สิ่งสำคัญคือรักษาผลงานบนโพเดียมให้คงเส้นคงวากว่านี้ ตอนนี้เหมือนว่าถ้าเราไม่จบในโพเดียมก็ต้องเป็นอะไรสักอย่าง เราต้องพัฒนาเรื่องนี้ทำให้รถมั่นคงขึ้น ปรับให้มีแรงยึดเกาะมากขึ้น เพื่อให้รถขี่ได้ง่ายขึ้น รถที่ไม่จำเป็นต้องขับเค้นถึง 150%ทุกรอบ เพราะถ้าต้องขี่แบบนั้นมันง่ายมากที่จะพลาด มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพัฒนา เพราะยิ่งเราอยู่ในระดับที่ดีขึ้น ก็ยิ่งยากที่จะพัฒนาได้อีก การปรับปรุงโดยรวมอาจจะยาก แต่ผมเชื่อว่าเรายังมีพื้นที่ให้พัฒนาได้อีก วิศวกรของเรามีความสามารถ และผมเชื่อมั่นใน Honda รวมถึงความพยายามที่จะกลับมาสู่จุดสูงสุดให้ได้เร็วที่สุด แต่ก่อนจะพูดถึงชัยชนะ ผมอยากให้เราจบการแข่งขันในกลุ่มหัวแถวได้อย่างสม่ำเสมอก่อน ภาพจาก Facebook โจอัน เมียร์ ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา V Motorsport